หลับปุ๋ยเชียวไอ้หมาน้อย เบบี้น้อยหลานตา กินนมอิ่มแล้วเนี่ย นอนหลับปุ๋ยเลยนี่น้องเพชร นี่น้องเพชรนะครับ ส่วนน้องพลอยแม่มันมาขโมยไปละ เหลือน้องเพชรตัว น้องเพชรหลานชายหลานชายตา <laughs> ง่วงสิกินนมอิ่มตาป้อน ต้องป้อนช่วยแม่มัน พอมันโตกันแล้วมันกินนมเยอะ แม่มันให้นมไม่ไหว แต่แม่ให้นมไม่ไหวเวลากินเนี่ยมันจะทรมานนะครับมันจะร้องเจ็บปวด บางตัวนี่แม่ตายด้วยซ้ำครับลูกยังไม่โตแม่ตายก่อน อันนี้น้องเพชรนะครับหลานแฝดตา ดูสิ ดูมันหลับสิ หลับปุ๋ยเลยลูกหมา ไอ้น้องเพชร หมาน้อย น้องเพชรหมาน้อยของตา เดี๋ยวแม่มันก็จะมาเอา แม่มันชอบมาขโมยเอาไป